เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโต วันนี้ก็อยู่กับเกม Lord of Nazarick นะทุกคน เพจ Mangpor บริการเติมเกมมือถือราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกมสัปยุทธวิญญาจารย์ Genshin Impact ฮงไคสตาร์เรล Zenless Zone Zero Wuthering Waves และเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจติดต่อเติมเกม สแกน QR Code หรือ add ไลน์ Mangpor Shop มีแอดด้วยนะ ร้านเปิดบริการ 24 ชั่วโมง ก็ ดูเหมือนว่าตัวละครใหม่ก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็นตัวละครอย่างนี้เลย เป็นหัวหน้าดอกกุหลาบน้ำเงินปะLakyus เนาะ หรือผมอ่านชื่อผิดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ก็นี่เลยนี่เลย นางก็เป็นตัวละครสาย AOE สาย
あなたの依頼は私に任せればいいわ。
buff แล้วก็ เป็นตัวละครสายเกราะนะทุกคนก็ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างที่จะ พอใช้ได้อะพอใช้ได้สำหรับเริ่มต้นนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์สดๆร้อนๆเลยเนาะเมื่อวานนี้นะ
新しい技の名前を考えているところ。
ก็แน่นอนว่า เดี๋ยวเรามาดู skill ของตัวนี้กันดีกว่าเนาะ โดยรวม skill ของตัวนี้ส่วนใหญ่จะ มุ่งเน้นไป ทำ damage พวก AOE มากกว่าเนาะ อย่างเช่น skill บนนะ skill บนก็ มี damage AOE เนาะ ก็คือน่าจะเป็น damage หมู่ เขาเขียนตรงนี้ไว้ว่า AOE เนาะแล้วก็ skill นี้ก็เป็นพวก skill buff บวกเกราะอะไรพวกนี้ skill นี้ก็เป็น damage AOE นะแล้วก็ ultimate ก็เป็น AOE
暗黒の意志に耐え、侵されるのが私の
ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมก็ปั้นเอาไว้สุดเลย
新しい技の名前を考えているところ。
สังเกตว่า skill ผมเวล5หมดทุกช่องเลยเนาะนี่เห็นไหม ส่วนเซตเซิร์ชอะไรก็อันนี้ก็ปลุกตันเรียบร้อยแล้วขั้น 13 เนาะแล้วก็อาวุธก็ผมใส่เป็นเซตอันนี้นะ
暗黒の流れの中で私は唯一の支配者だ。
ไม่สนจอก่อนะหรือไม่ใช่ไม่สนจอก่อดิ ก็คือเป็นเซตno def no def ตีไม่สนเกาะ ก็ปลุกเรียบร้อยละ แต่ว่าปลุกเป็นสีม่วงนะ สีทองไม่มีปัญญา ส่วน
あなたの依頼は私に 任せればいい。
buff rune ในส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้ปลดให้นะเพราะว่าตัวละครตัวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วเนาะ คือมันเป็นตัวละครที่แบบมาช่วงต้นเกมแรกๆก็คือไม่ได้ใช้ละ
優れた剣士は
คือมันไปไม่ถึง
暗黒の力に支配されない。
late game ส่วนทีมก็ไปได้หลายตัวมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น ชาวเทียที่เพิ่งเข้ามานะเป็นชาวเทียบิโดเกาะหรือเป็นโคคิวทัสถ้าเป็นโคคิวทัสก็สามารถเอาไปเล่นในทีมเคาน์เตอร์ได้เนาะ หรือจะใส่เป็นนี่เลยแพลตินัมลอร์ด ใส่เป็น เจ้าหญิงเรนเนอร์ได้อยู่ ใส่เป็นเซบรัสก็ได้อะแต่ผมไม่มีเซบรัส
どう？かっこよくない？
<laughs> เล่นมาปีหนึ่งยังไม่ได้เซบรัสสักตัวเลยก็คิดเอาแล้วกัน หรือจะใส่เป็นไอ้หมอเนี้ยไอ้หมอเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้รู้แค่ว่ามันโดนตบไปในตอนแรกๆอะนะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดลองทีมให้ดูก่อนก็แล้วกันนะ กับ mechanic ของตัวละครคร่าวๆนะ ก็ตัวนางนี่ ถ้าใส่ก่อนนี่ผมคิดว่าน่าจะโหดนะเราไปเล่นด่านที่อันนี้เจอกับชาวเทียแล้วกันไม่รู้จะไหวไหม ลองดูก่อนลองดูก่อน ถ้าไม่ไหวนี่เดี๋ยวเป็นด่าน ทีมก็สามารถจัดได้ประมาณนี้นะนี่ก็จะเป็นทีมแบบ ตัวละครที่เราพอจะหาได้ในตอนนี้นะก็จะเป็น ตัวใหม่มีชาวเทียหรือจะเป็นยูริแล้วก็เป็นตัวฮิลตัวไหนก็ได้นะหรือถ้าเกิดเรามีโคคิทัสก็ใส่เป็นโคคิทัสก็ได้แทนก็ได้เนาะหรือไม่ก็ ใส่เป็นแพลตินัมลอร์ดไปเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าคิดมั่นใจว่าตัวเองจะยืนไหวนะ แต่ว่าผม คิดว่าด่านนี้มันน่าจะยืนไม่ไหวอะเด งั้นผมเลือกที่จะใส่เป็นตัวฮิลตัวนี้ไปก่อนก็แล้วกันเนาะ ไม่รู้นะว่าจะยืนไหวหรือเปล่าก็เพิ่งจะเอามาทดลองลงในครั้งแรกเลยนะ ก็อย่างที่บอกนะตัวละครตัวนี้ผมไม่ได้แตะมานานมากๆแล้วก็ปั้นของเอาไว้แต่ว่าของไม่ได้สุดอะไรนะเพราะว่าสังเกตว่าอุปกรณ์ของผมอะ ไปดูก่อน นี่เลยอุปกรณ์ของผมมาสังเกตว่ามันจะมี จุดสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ปะเนี่ยมันมีจุดสี่เหลี่ยมอยู่ทั้งหมด3อันใช่ปะตามหลักอะมันถ้าเกิดว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ค่อนข้างสุดอะมันจะต้องเป็น4จุดเนาะมันจะมี4จุดแล้วก็ควรหาออฟสีทองทองอะอย่างน้อยๆก็ต้อง ชิ้นหนึ่งอะควรจะมีออฟสีทองแปะมาอย่างน้อยสัก1อันนะ
ガガーランたちは何をしているのか
แล้วก็ต้องเป็น buff ที่เกี่ยวข้องกันกับการโจมตีอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ
見に行こうかしら。
ถือว่าจะค่อนข้างสุดหน่อยแต่ว่า ช่างเถอะเซตนี้ผมเองก็ยกให้นางไปแล้ว ตัวละครนางก็ไม่ได้ใช้แล้วนะก็ไม่รู้ว่าจะทำใหม่ไปทำไมเพราะว่าตอนนี้ ค่อนข้างที่จะใช้ทรัพยากรกำลังทำตัวอื่นๆอยู่เนาะ ไปลองเล่นกันเลย มา สู้กับชาวเทียนะชาวเทียเกราะ ตัวเดียวปะอ๋อมีแยกออกมาโอเคได้อยู่ มาถึงแล้วก็ท่านนาย burst ไปก่อนแล้วก็ยูริฟาดไป แล้วก็ปับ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 อ๋อนี่ไงมันจะเป็นการปล่อยดาบไปเนาะแล้วก็แน่นอนว่านางก็จะมีเกราะของนางอยู่แล้วเนาะบวกกับชาวเทียก็แบบใส่เกราะกันแบบบ้าคลั่งมากเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโคคิวทัสด้วยเนาะมันก็จะมีตัวใส่เกราะทั้งหมด3ตัวเลยเนี่ยเวลานางสู้นางก็จะทำการปาดนะปาดมี skill แบบปาดหมู่ นี่ปาดหมู่ปาดหมู่ แทงไป จริงๆใส่เป็นโคคิทัสก็ได้นะตัวท้ายอะ เพราะมันเล่นมันถือเอาไปเล่นทีมเคาน์เตอร์ได้อยู่เนาะ ปึ๊บปึ๊บ โดนระเบิดมาแล้วฟาดไปคืนไป ฟาดไป ก็ฟาดขึ้นไป เดี๋ยว ลองดูอีกด่านนึงกันด่านนี้มันเหมือนมันจะจบเร็วเกินไปอะเนาะ
無事に依頼を達成したわ。
damage นางก็ถือว่าทำได้ไม่เร็วเลยนะนี่100,000 150,000 135,000นะ ถือว่าไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว สำหรับด่านที่17นะเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกับด่านที่ยากขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะเอาเป็นลิซาร์ดแมนแล้วกันนะลิซาร์ดแมนผมก็ไม่ได้มาเก็บตามดงตามดาวอะไรเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนจากอันนี้เนาะ เปลี่ยนจากน้องตัวฮิวเป็นแพทินัมลอร์ดก็ได้ แต่จริงๆก็ใส่เป็นโคคิวทัสนะผมคิดว่าน่าจะ work กว่านะ ลุยลุยลุย ใส่เป็นไอโคคิวทัสแล้วก็ใช้ skill ธงของแกนะอันนี้ผมใช้เป็น skill ของอันนี้อยู่นะ ของเชาเทียเนาะก็คือเริ่มมาเราจะได้โล่กันทั้งทีมอยู่แล้ว burst ไปท่านในแล้วก็ใส่โล่ไป แล้วก็ฟาดไป
この一撃で終わりにしましょう。
ส่วน skill ของนางเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะนางนี่จะมีอะไรนะมันจะมี buff ที่เรียกว่า Magic Boom นะถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดว่ามี buff นั้นน่ะ damage จะทำแรงขึ้นนะทำ damage ได้แรงขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่มี buff นั้นก็คือนางจะได้รับ damage เบาลงนะ แต่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมเองก็จำไม่ได้ละ ก็ให้ดูไว้เป็นการประกอบการตัดสินใจนะในการที่จะเปิดนางมาเล่นนะ นางก็ปาดไปเนี่ยปาดหมู่ปาดหมู่ คล้ายๆกับปาดหน้าเค้กแล้วก็ฟาดมาโอ้โห อันนี้จะไหวหรือเปล่าเอ้ยสวนคืนไป 40,000 ว่ะ
決して誰も倒れさせないわ。
พอบึ้มทนายไป 40,000 เหมือนกัน อุ้ย โอเคโอเคก่อนลดมาหน่อยหนึ่ง ก็ปับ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 โอเคอันนี้เหมือนจะไม่ใช่ skill damage หมู่เนาะมันคือ damage เดียวเลย น่าเสียดายที่ผมไม่มีโคคิทัสนะไม่งั้นเดี๋ยวผมก็ว่าจะเอา meta ยุคปัจจุบันของเซิร์ฟ4มาทดลองเล่นให้ดูก่อนได้เนาะ แต่น่าเสียดายผมไม่ได้สุ่มเอาไว้ นี่แล้วก็ฟาดหมู่ไป โอเคแล้วก็เก็บไปหนึ่ง แล้วก็กางชิว
見てなさい。
แล้วก็ปิดฉากด้วยยูริไหมไม่
この一撃で終わりにしましょう。
หรือว่าจะปิดฉากด้วย เจ๊โอ้โห ตีโคตรเบาเลย 4,000 โอ้สังเกตว่าบนหัวของนางนี่มี shield ขึ้นมาเพียบเลยนะ
終わりにするわ。
สเกลนะมีอยู่หลายอันมากเลย เหมือนมันจะเป็นโล่ของนางแล้วก็เป็นโล่ของชาวเทียนะ แล้วก็น่าจะเป็นโล่จากอันนี้อีกละมั้ง โล่ของจาก skill ของนางอีกทีหนึ่งละมั้งมันเหมือนมันจะไม่ทับกันหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อกี้มันก็หายไปพร้อมๆกันนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่า มันเป็น turn ที่แบบนับรวมกันนะ อันนี้ก็ทำไม่ได้ไอภายใน35 turn เนาะก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะจริงๆถ้าเกิดว่าผมอยากจะมาไล่เก็บก็เก็บได้ <laughs> แต่ว่าไม่เอาดีกว่าอ่ะโดยรวมของตัวละครตัวนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าช่วงเริ่มต้นเกมก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่นะ
優れた剣士は暗黒の力に支配されない。
แต่ว่ามันมาในยุคของผมแล้วผมเลย มองว่าตัวละครตัวนี้มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะส่วนใน arena ก็ไม่มีใครใช้กันแล้วนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะแต่ทั้งที่ผมเองก็มีประจำตัวของนางด้วยเนาะนี่เลย ก็ทำ damage ก็ได้ประมาณนั้นส่วน
暗黒の流れの中で
skill ก็แน่นอนนะว่าอัพตันเรียบร้อยแล้ว
私は唯一の支配者だ。
ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เพิ่มจะ
暗黒がうごめいている。
ช่วยในการประกอบการตัดสินใจในการที่จะสุ่มมาเล่นเนาะ แต่แน่นอนนะว่าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องใช้นานไม่นานอะไรยังไงก็สุ่มไปเลยก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้ผมเองก็มองว่าค่อนข้างที่จะเก่งนะเพราะว่าอย่างผมเองก็สุ่ม skill นี่ผมก็ปั้นตันให้ยันเวลอันนี้เลย เวล5ทุก skill เลยเนาะ
新しい技の名前を考えているところ。
ก็แบบว่าตอนนั้นมันมาใหม่ๆก็แน่นอนว่าอวยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ถ้าอิงตามตู้เข้านะตัวละครตัวต่อไปเดี๋ยวเป็นตัวอะไรเนี่ยเราไปดูกันหน่อยสิ ตัวละครตัวต่อไปที่กำลังจะเข้าอ๋อจะเป็นเดมิเอิร์ธนะทุกคนก็จะเป็นเดมิเอิร์ธร่างหน้ากากเนาะก็เดี๋ยวเอาไว้ตัวละครมันเข้ามาก่อนก็ได้เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวให้อีกทีหนึ่งเพราะเดมิเอิร์ธผมเองก็ มีแกอยู่เหมือนกันเนาะ แต่โดยรวมนี่เดมิเอิร์ธกับ น้อง หัวหน้าดอกกุหลาบนี่ผมเองก็ แอบจะเชียร์เปิดเดมิเอิร์ธมากกว่านะเพราะเดมิเอิร์ธนี่ผมเห็นคนใช้เยอะกว่า น้องหัวหน้าดอกกุหลาบละเพราะว่า meta ปัจจุบันผมไม่เห็นนางละ ส่วนใหญ่จะไปเล่นทีม burst กันซะส่วนใหญ่ละ ก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ